เทโลมีส เปิดสวิตช์คืนความอ่อนเยาว์ เมื่อเราอายุมากขึ้น เทโลเมียร์ของเรายิ่งสั้นลง ด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุด Anti Aging ที่ไปเสริมสร้างความยืดหยุ่นของปลอกหุ้มส่วนปลายสุดของโครโมโซม ที่ปกป้องและชะลอไม่ให้เซลล์ในร่างกายเสื่อมสลายก่อนวัย และช่วยยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระ ให้คุณดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริง ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยความเหี่ยวย่นของเซลล์ผิวอย่างแท้จริง โดยการคัดสรรจากวัตถุดิบที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ โดยมีคุณสมบัติช่วยดูแลสุขภาพผิวในระดับเซลล์ ช่วยชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ และช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย สารสกัดจากทับทิม อุดมไปด้วยสารกลุ่มโพลีฟีนอล และเป็น antioxidant โดยมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระอย่างดีเยี่ยม มีประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอย ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิว กระตุ้นการผลัดผิวให้ขาวกระจ่างใส สารสกัดจากเปลือกองุ่น มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่มากกว่าวิตามินซีถึง 20 เท่า และมากกว่าวิตามินอีถึง 50 เท่า มีส่วนช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ผนังหลอดเลือด โดยการช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์คอลลาจิเนส ที่เป็นตัวการทำให้ผนังหลอดเลือดและคอลลาเจนเสื่อมสภาพ สารสกัดจากพริกไทยดำ อุดมไปด้วยสารพิเพอรีน และสารฟีโนลิกส์ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดไขมันที่สะสมในร่างกาย และกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน ช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ สารสกัดจากถั่วเหลือง มีโปรตีนสูง มีส่วนช่วยทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้ มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และยังช่วยให้ร่างกายหลั่งสารโดปามีน สารแห่งความสุข เพิ่มความกระฉับกระเฉง กระตุ้นเซลล์ประสาท สารสกัดจากใบบัวบก มีคุณสมบัติในการบำรุงประสาทและสมอง ลดความเสี่ยงจากโรคอัลไซเมอร์ หรือสมองเสื่อม ช่วยลดความดันโลหิตสูง และภาวะหลอดเลือดแข็งตัว มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยลดความร้อนในร่างกาย ลดความเครียด และคลายความกังวล ช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความอ่อนล้าอ่อนเพลีย สารสกัดแอลซิสเทอีน เป็นกรดอะมิโนที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวให้กับร่างกาย ช่วยลดการเกิดอนุมูลอิสระ และยังช่วยกำจัดสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย วิตามินซี มีความสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกัน และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็ก ช่วยในการซ่อมแซมและเสริมสร้างเนื้อเยื่อ ช่วยให้แผลสมานและหายเร็วยิ่งขึ้น วิตามิน B12 ช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง และช่วยให้เซลล์ต่างๆ ในร่างกายสามารถทำงานได้ดีขึ้น ช่วยลดความอ่อนล้าและอ่อนเพลีย และเป็นโคเอนไซม์ที่สำคัญในการกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง และช่วยให้การทำงานของไขกระดูกทำงานได้อย่างสมบูรณ์ วิตามิน D3 ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง กระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันต่อสู้กับการติดเชื้อต่างๆ ของร่างกาย ช่วยร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดี ป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน และยังช่วยลดความเครียด และยังมีส่วนช่วยต้านการเกิดภาวะซึมเศร้า สารสกัดทั้ง 10 ชนิด ได้ถูกบรรจุผ่านนวัตกรรมที่เรียกว่า Double Capsule โดยแคปซูลชั้นแรกเป็นน้ำมันรำข้าว ที่ช่วยกระตุ้นการดูดซึมของระบบย่อยอาหารให้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยยืดเวลาให้แคปซูลชั้นที่ 2 ที่บรรจุสารสกัดชนิดผง ให้เกิดกระบวนการย่อยที่ช้าลงในกระเพาะอาหาร และไปเกิดกระบวนการย่อยพร้อมทั้งดูดซึมในลำไส้เล็กได้เป็นอย่างดี โดยสารสกัดจะถูกดูดซึมและนำไปใช้ได้รวดเร็วกว่าในกระเพาะอาหารถึง 3 เท่า เลือกสิ่งดีๆให้กับร่างกาย เลือกเทโลมีส